นี่ค่ะ น้องวาเดินตามตูดมาละ นี่ค่ะเจอแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะป้าตัดขาไปเลยนะคะเพราะว่า วันนี้ก็ช่วยน้องตีอีกแล้วค่ะ เพราะว่าน้องตีพอดีคุณสามีเขาโทรมาว่าเขามีออเดอร์อีก5 กิโลค่ะ เลยวันนี้ก็ ช่วยน้องตีหน่อยนึง นี่ค่ะสวยค่ะ สวยนะคะ เห็ดเหลือง นี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดดำยังไม่เห็นเลย แต่ขามันเป็นโพงๆค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับแบบว่าเห็ดที่เรา ทิ้งกันไว้คราวที่แล้วแหละแล้วมันก็
โล่งดีจังเลยตรงนี้
ถึงบอกว่าป่ามันสวยดีไง
ป่าสน
ป่าสวยป่าสวย เนี่ยขาเขาเป็นโพงๆไงไม่รู้อะ นี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้อีก
วันนั้นพากันเข้ามาทางนี้เหรอ
ก็เข้ามาบ่อยนะทางเนี้ย วารู้สึกว่าตรงนู้นน่ะทางแถบนู้นเราลองขึ้นไปดูมันจะมีเห็ดเยอะมากเลยนะ ปีก่อนอะป้ามาเก็บแต่ว่าปีนี้ป้ามันยังไม่เข้าไปเลยซ้ายมือเข้าไป
โอ้โห
นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็หอบแล้วค่ะ
เอ๊ะทำไมขาเขาจะแบบโพงๆนิดนึง แต่เขาสวยก็โอเคอยู่นะคะ
ตรงไหนป้าก้อย
เนี่ยซ้ายมือเข้ามานี้ ดูสิ ปีที่แล้วมันมีเยอะอยู่นะ ปีนี้ยังไม่เคยเข้าไปดูเลย ขาเขาจะนุ่มๆหน่อยนะ
มีแต่ใยแมงมุม
เดี๋ยวป้าเข้าไปดูอีกทีนึงมันใช่มุมนี้เปล่าวะ เยอะมากเลย สวยค่ะ
ร้อน ร้อนมาก เนี่ย เห็ดอะไรนะ เห็ดปีกนกเหรอ เยอะมากค่ะ แต่ว่า มันยังโตไม่เต็มที่เนาะ
เละเลย ขาก็เอา
ฮะ
ขาเขางาม FC บอกว่าป้าก้อยเอาให้มันใกล้ๆหน่อย จะได้เห็นฟินๆ
บอก ร้อนมากเลยตอนนี้ บอกเลย
ก็มันขึ้นเขาแล้วเนาะ
พยายามจะปีนเขาให้น้ำหนักมันลดก็ไม่ลดสักทีเนาะน้ำหนักก็ได้
เดี๋ยวก็ลงไปกินเงี้ยมันสิ นั่นบอ
ออกกำลังไอ้น้ำไอ้
นี่ สวยสวย นี่ค่ะเพื่อนๆงามค่ะ เห็ดทันนี้เราเก็บกันทุกดอกเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ผ่านทางไง นี่ค่ะป่าเนี้ยเขาสวย ว่าป้าเห็นอะไรไม่รู้ตรงนู้นเหลืองเต็มไปหมดเลยแต่ไม่รู้ใช่ป่ะนะ นี่ค่ะ
เริ่มเอิมเสริมเห็นปะ
เออลองเข้าไปดูซิใช่ไหม ป้าเห็นอะไรก็เหลืองไปหมดอ่ะ นี่ค่ะ
ไหนคะ
ข้างหน้านู้นอะใช่เปล่า นี่ค่ะ ดอกสวยสวย
ว้าย เกือบหัวทิ่มเลย
อุ้ยดอกสวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ป้าไม่สะดวกตั้งกล้องมันมี3ดอกป้าก็เลยไม่ต้องตั้งกล้องอุ้ยงาม นี่แหละให้ออเดอร์เขาเลยล่ะวันนี้ นี่ค่ะ มันก็งามทุกดอกเนาะ ลมบ้านเราไม่มี อะไรเอา เห็ดก็เก็บสิ มาถึงแล้วค่ะ เก็บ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  นี่ค่ะ เก็บเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าจะเก็บให้ฟินๆเลยนะคะ ตามที่ FC บอกว่า ให้หงายมือขึ้นแล้วก็ดึงดอกขึ้นมา ป้าตามนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาให้มันแบบเก็บให้ได้สวยทุกดอกค่ะ นี่ค่ะ ขาสวยค่ะเพื่อนๆ นี่ สวยทุกดอกแต่ว่าเขาก็ ถ้ามาช้ามันก็จะไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามาช้าเขาก็จะไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขาเขาก็จะเริ่มจะเสียแล้วค่ะถ้าเรามาช้ากว่านี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตามมุมกล้องนิดนึงนะคะ เลื่อนกล้องนิดนึงจะได้ไปใกล้ๆ DFC บางคนบอกโอ้อยากดูใกล้ๆจังอะไรเงี้ย ถ้าจัดไปค่ะ นี่นะคะสวยทุกดอกค่ะ อันนี้แฉะไปแล้วนะคะ ไม่แฉะเราก็ไม่เอาเพราะว่า เราไปให้ออเดอร์น้องตีวันนี้ พอดีคุณสามีเขาโทรมาว่า เขาได้ออเดอร์อีกครึ่ง อีก5 กิโลค่ะ วันนี้น้องตรีเข้าไปช่วยป้าทำความสะอาดไอ้นี่ โอ้โหแต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะนานไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นขาไหมเพื่อนๆขาเขาจะ ออกดำๆหน่อยละค่ะ มันอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่นะคะมันก็จะติดนู่นติดนี่นิดนึงเวลาเราเก็บ นะคะ ป้าเมื่อวานนี้ก็ทำความสะอาด ไอ้ลูกแดงอะป้าไปตักกี่กิโลอะ70-80 กิโลได้ละ ป่านี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะขึ้นมาอย่างสูงเลยแล้วก็ข้างบนก็เป็นที่ราบเรียบค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะว่ามันมีเห็ดเหลืองไหมคะ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ มันอยู่ในมอส ขาเขาก็จะใหญ่ ถ้าเขาอยู่ในมอสนะคะขาเขาจะใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ขามันกวงเราก็ตัดมันทิ้งไปนะคะ นี่ค่ะ สวยสวยสวย นี่ค่ะ ประคองเขาขึ้นมาเลยนี่ เอาเฮ้ย <laughs> มาเขาบอกร้อน ก็มันอยู่บนเขานะเนาะ
ร้อนมากเลย
เอ๊ะเหยียบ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  มาเก็บด้วย
เห็น
นี่ค่ะ อุ้ย มันจะเหยียบหัว ป้ามันอยู่เนี่ย
ไม่ยับ
มันเดินผ่านมันข้ามเห็ดมาเลยอ่ะ
หิวน้ำ หิวน้ำตลอด แล้วก็เหนื่อยกินน้ำเลย
นี่ค่ะเพื่อนๆอุ้ยงามค่ะ
เดี๋ยวขาก็ลุกขาลุกยากหรอก
นี่ค่ะงามงามค่ะเพื่อนๆจ๋า หัวเข่าป้า
เห็นไหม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 
หัวเข่าป้าค่ะ นี่สวยค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะสวยทุกดอกเลยเพื่อนๆถ้ามาช้ากว่านี้ก็จะเสียหมดค่ะเพื่อนๆกำลังพอดีเลย นี่ค่ะ กำลังกึ่มๆเลยค่ะ นี่ค่ะสวย แล้วก็อันนี้ สวย ที่เราเคยไปแต่ก็สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็สวยคือเก้า ดอกเขาแบบอวบอันอะ
นะคะ
นี่ค่ะเหลืองเอิ้มเซิมเลยอันเนี้ย
โอ้ย เหลืองอ้อยจ้อยไม่ได้เหรอ
เหลืองเอิ้มเซิม
โอ้หนูหนักข้างล่างอีกอะป้าก้อย
ก็บอกว่าป่านี้เรายังไม่เคยมาไง
เหรอ
ถ้าเรามาแล้วมันจะ
จะมาแล้วจะลองจักจักใช่ไหม
ใช่ นี่ค่ะ นิดนึงนะคะ
อุ้ย ดอก
โอ้สวยค่ะ นี่ค่ะ
เต็มเลยเนี่ยขึ้นเล็กๆพรึบ
อีก2 สัปดาห์ก็เต็มป่าแล้ว
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เก็บดอกเหลืองมาให้เต็มปอดก่อน
เพราะว่าเก็บเห็ดเหลืองเดี๋ยวก็หมดแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเหลืองมันจะไปแล้วเพราะว่ามันเสียดายมันอะ
เห็ดเหลืองเขาจะ
จะลาโลกละ
เห็ดเหลืองเขาจะไป ไม่
ขึ้นไปเลย
ไปเอาข้างล่างนี่ก่อน
เออไปตรงไหนสะดวกก็เอาไป
โอ้ยเห็ดหนังแกะสวยจังเลย
โอ้ยเพื่อนจ๋าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเพื่อนๆถ่ายดอกสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห เต็มป่าค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ อุ้ยใหญ่สมใจเลย ดอกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามุดไปนิดนึงนะคะ อือหือ ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเราจะมาช้าไปนะเนี่ยเกือบไปแล้ว ดูสิคะความงามของเขา แต่เราก็มานะคะมาช้านี่กว่าไม่มาค่ะ นี่รอยแกะมันเหยียบนะคะเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปงัดดูมันสิว่ามันใช้ได้ไหม โอ้โหได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โหขาเขาใหญ่มาก แต่อันไหนเราต้องเอา ไป ให้ออเดอร์เขาเราต้องเอาแบบที่มันไม่แฉะนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มุกมาทางนี้หน่อยค่ะ เราไม่ต้อง กดกล้องนะคะเรามุกไปเลยนี่ เลื่อนกล้องไปนิดหน่อยพอ นี่ค่ะ ไปกันเลย จ๋า อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมค่ะ อะไรก็เอามันไปหมดอะลูกเอ้ย โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวจะเต็มถังอีกแล้วจะเต็มป้องอีกแล้ว น้องบอกน้องตีอย่าเก็บเยอะนะเดี๋ยวป้าเก็บลงไปให้ บอกแล้วว่าตอนขึ้นมาเนี่ยมันเหนื่อย แต่ว่าพอมันขึ้นมาแล้วมันก็โอเคอยู่ โอ้ยขาเพื่อนๆจ๋าดู ดอกค่ะ อันนี้มันแฉะแล้วนะคะเนี่ยเราไม่เอาเขาดีกว่า เอาอันที่เอาได้นะคะอันไหนมัน เละเกินไปเราก็อย่าไปเอาเขาโอ้ไม่เอาดีกว่านี่เอาแต่อันนี้ โอเคไปกันเลย โอ้โหสวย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 ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยขาเขาเนี่ยโอ้โหคุณภาพมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะนี่ โอ้โหเยอะค่ะเพื่อนๆเก็บกันเลยค่ะ เอาไปเลยนะคะ วันนี้น้องตีนางจะทำกับข้าวไว้รอค่ะ หิวข้าวตะหงิดตะหงิดแล้วป้า วันนี้นางบอกว่านางจะทำแกงเปิด นี่ค่ะ ป้าอยากจะทำแหนมกระดูกหมูอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ถ้าน้องตี นึ่งข้าวเหนียวจะขอข้าวเหนียวเข้ามาสักหน่อยหนึ่ง เอามาใส่ เอามาแถมเอามาทำ แหนมกระดูกหมู งามๆค่ะเพื่อนๆดูสิโอ้โห เนี่ยค่ะเราจะต้อง จกข้าวหน่อยนะคะ ขา รูอะไรอ่ะ ดูไม่เป็นอีกเหรอเก็บมาตั้งปีนึงแล้วเนี่ย สวยค่ะสวยทุกดอกเลยโอ้โหแบบอวบอันอะ อวบทุกดอกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอามุมกล้องมาทางนี้เลยนี่ นิดนึง โอ้ย มันจะได้ยินเสียง background ป้าประจำนะคะเพื่อนๆจะถือสานะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของป้าแล้วล่ะ ถ้าเจ็บก็ต้องร้อง นี่ค่ะสวยค่ะ นี่ค่ะสวย สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมอุ้ยแตกเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูจกตรงอีดอกนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะมันอยู่ใต้ต้นไม้เลยดูสิเราก็จกเข้าไป นี่นะได้ สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์สมบูรณ์ เอามันสักหมดทุกดอกเลย ดอกเล็กดอกน้อยจกมันออกมาหมดเลย นี่ค่ะสวยค่ะ ถ้าเราตัดขาไปตั้งแต่ทำความสะอาดไปในป่านะคะ ดินมันก็ไม่ไปติดดอกอื่นอะ ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดไปเนี่ยดินมันจะติดตามซอกเงี้ยค่ะเนี่ย ทำให้เห็ดสกปรก เราเจอมันขึ้นแบบคอนโดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยดูเห็ดดำด้วยค่ะนี่เห็ดดำนะคะ แต่เราวันนี้เรายังไม่เอาเห็ดดำ เราเอาเห็ดเหลืองไปก่อน พยายามไม่ให้เขาแตกไม่ให้เขาเสียหาย อยู่ตรงนี้ค่ะที่เดิมค่ะ อยู่ที่เดิมค่ะ มากับน้องวาค่ะเราต้องส่งเสียงกันตลอดค่ะ เพราะว่านางกลัว เราก็เข้าใจนางนะเพราะว่านี่ค่ะ นี่ค่ะ ค้อนกระป๋องอีกแล้วไปกันเลยค่ะ